เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเด้อนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะ นี่แหละครับนะ รอดูนะครับ ชาวบ้านจะเคลื่อนไหวยังไงนะ กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะอะไรครับ มีอะไรครับ ผู้นำหมู่บ้านนะครับ พี่น้อง FC หรือมีตำแหน่งนะ มีตำแหน่งในฐานะผู้ช่วยในนิทานเรื่องนี้นะ ไปชี้จุดนะ นี่ก็คุณสร้างความแตกแยกแล้ว สร้างความแตกแยกให้กับชาวบ้านแล้วก็ชุมชนแล้วนะ ชาวบ้านจะลุกฮือยังไง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ พี่น้อง FC นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ตอนนั้นก็มีการแอบถ่ายการเล่นไฮโลนะครับ มาก่อนแล้วนะครับ ในเรื่องนั้นนะ เขาก็รอคิดบัญชีอยู่นะ ตอนนี้นะ เขารอคิดบัญชีอยู่นะครับ พี่น้อง FC นะ รออยู่นะครับนะ ตอนนี้นะ <laughs> เล่นกับใครครับ มาเล่นกับชาวบ้านครับ เอาบันเทิงครับ อยู่ยากเข้าไปอีกนะ อยู่ยากเข้าไปอีกครับทีนี้นะ รอดูนะครับ บักหัวลูกนิมิตนี้ มันก็ไม่เคยนะครับ ขึ้นไปที่ตรงนั้นนะ ไม่เคยขึ้นไป แล้วข้อมูลชื่อของใคร ร้องเรียนใคร อยู่ในแปลงนั้นนะครับ ตอนนี้นะ <laughs> นี่แหละครับ พี่น้อง FC รอดูนะครับ รอดูนะ แต่ตอนนี้ออกมาดิ้นแล้วครับ กลัวแล้วครับ กลัวจนหำหดแล้วครับ ตอนนี้นะ นะครับ กลัวจนหำหดแล้วครับ <laughs> มึงอย่าไปย้านแหม อย่าไปกลัวนะ อย่าไปกลัวครับนะ มึงรู้ไหม เจ้าหน้าที่พกอะไรที่เอวเขา <laughs> กูก็บ่ฮู้จักแล้วนะครับเนาะ บ่ว่าแต่พกอยู่แอวแล้ว เขาก็พายหลังเลย <laughs> แต่ว่าเขาก็บ่ได้ว่าบ่ได้ย้านได๋ล่ะ เขาตบดากใส่พร้อม <laughs> ยิงขึ้นฟ้า ปังปังปัง <laughs> เขาตบดากใส่พร้อม <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ อย่าไปกลัว อย่าไปย้านขนาดนั้นนะ ถ้าเป็นพลเมืองดี ต้องตาย ต้องตายแทนประเทศชาติบ้านเมืองได้ นี่แหละเขายังว่าพลเมืองดีนะ ทำดีต่อชาติต่อบ้านเมือง จะไปกลัวอะไรครับตาย ถ้าโดนฝ่ามือเข้าไปนี่ก็ โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> ชอบอ้างออกสื่อบอก โอ้ เอาเลยครับ อ้างเนาะ นะ อีห่านะกับลูกชายมึงแม่นไผล่ะนั่นน่ะ เจ้าของสื่อใหญ่น่ะ เอิ้นเขามานำเด้อ นะ <laughs> อ้างแต่สื่อไงครับพี่น้อง FC โอ้ แต่แม่นเก่งเนาะ สื่อเนาะ แต่แม่นฮู้จักสื่อเนาะ <laughs> ฮู้จักแต่มึงเนาะ <laughs> นะครับเนาะ นะ แปลงนี้ก็มานำเด้อ แปลงนี้ก็มานำเด้อ มึงก็มานำเด้อ <laughs> ทำไมไม่เซ็นชื่อร้องเรียนเองนะ ทำไมถึงเป็นผู้สังเกตการณ์ ฮะ มึงไปสังเกตการณ์ทำไม ฮะ เซ็นชื่อเองสินะ เซ็นชื่อเองเลยแหม <laughs> มื้อนั้นคือว่าหอบหลักฐานอยู่ขึ้นหัวข้อนั่นน่ะ การขึ้นว่าหอบหลักฐานมึงก็ไม่รอดแล้ว กูบอกมึง <laughs> ใครจะเซ็นไม่เซ็นไม่รู้ แต่เอกสารมาจากไหน มันออกมาจากมึงนะ ย้านเนาะ ฮ่า ย้านแล้วครับพี่น้อง FC นะ ยังไงก็ไม่รอด กูบอกไว้เลยนะ นะครับ บันเทิงแหละครับ กูบอกไว้เลยนะ <laughs> บอดี้การ์ดมาจักคนเด้บัดนี้เหรอ เขาบ่ได้โอนก็บ่ได้โกงบอดี้การ์ดเด้อ <laughs> อย่าแล่นหนีเข้าป่ายางเขาเด้อ อย่าแล่นหนีเข้าป่ามันเขาเด้อ นะ ตีนเขาจักตีนบัดนี้ครับ <laughs> นะ <coughs> ตีนเขาจักตีนบัดนี้ครับ มันก็ไม่แน่นะครับ พี่น้อง FC นะ เรื่องนี้นะครับ มันใหญ่แน่นอนนะครับนะ มันใหญ่แน่นอน ใครกันแน่นะครับ ที่ปลุกปั่นสร้างความเดือดร้อนนะครับ พี่น้อง FC นะ แทนที่นะครับ จะให้มันสงบนะครับ พี่น้อง FC นะ เอาเลยครับ เล่นกับชาวบ้านนะ <laughs> เอาเลยครับผม กูสนับสนุน เอาเลยนะ เอาเลยนะ นะครับ ถ้าฝ่ามือเขาบ้องหู อันนี้กูไม่รับประกันนะ <laughs> หัวหน้า เจ้าเอาหน่วยซีลบ่ ก็จะส่งลงไป <laughs> บอดี้การ์ดจะวิ่งก่อน ฮ่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ ไปเช่าหมาวัดหลวงพ่อมาเดิน เป็นเพื่อนก็ได้ <laughs> ย้านครับพี่น้อง FC กลัวจนหำหดนะครับ ตอนนี้นะ กลัวนะ มึงสิไปย้านตายหยังบักห่ามึงนะ นะครับนะ ก็รอดู รอดูนะครับ พี่น้อง FC รอดูนะครับนะ รอดูนะ แต่เอาเจ้าหน้าที่มาอ้างตลอดนะ เอาเจ้าหน้าที่มาอ้างตลอด แล้วก็เอาสื่อมาอ้างนะครับ พี่น้อง FC นะ ในวันนั้นผมจะไม่ไลฟ์สด ผมปฏิญาณกับตัวเองแล้ว โอ้ มันจะอดได้บ่ดีนะครับ พี่น้อง FC มันจะอดได้หรือเปล่านะ มันจะอดได้ ทำไมมึงถึงไม่ทำคลิป ไม่ไลฟ์สด ไลฟ์สินะ เป็นผลงานของตัวเอง ต้องเอาลงช่องของตัวเอง มันถึงจะถูกนะ <laughs> หรือกลัวเขาไปตำที่สภาทนายความอีกบ่ หรือยังไงนะ กูบอกเลยรอดยาก รอดยากหำเอ้ยนะ ทำเพราะอะไรครับ เพราะนายสั่ง เพราะนายใหญ่สั่งนะ นายสั่งให้ลุยก็ลุย นายสั่งให้หยุดก็หยุด เพราะอะไรครับ เพราะเม็ดเงินนะ เพราะเม็ดเงินจริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่นะ นะ <coughs> อย่าไปกลัวครับ ตอนนี้นะฮะกำลังมีคนปลุกระดมชาวบ้านนะฮะนะ <laughs> ไม่มีใครปลุกระดมหรอกนะ ถ้าชาวบ้านโดนเขาก็ต้องลงมาอยู่แล้วนะ เขาก็ต้องมาลงมาอยู่แล้วเขาต้องมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่แล้วนะครับ พี่น้อง FC นะไม่มีใครหนีหรอกนะ เขาไม่หนีปัญหาหรอกนะครับ พี่น้อง FC นะ เพราะหลักเขตหลักแดนนะครับ ที่เขาปักให้นะครับ เพราะอะไรครับเขาอนุญาตนะครับ พี่น้อง FC นะให้ทำกิน นะเขาไม่ได้ซื้อขายกันเหมือนอีส้นตีนนั้นนะ นะครับนะ ถ้าเขาจับเขาจับไปนานแล้วครับ พี่น้อง FC นะ ถ้ามันผิดกฎหมายจริงๆ การบุกรุกนะ เขาไปจอบจับหัวแล้วนะพี่น้อง FC นะ นะเขาจะไปเฝ้าเลย <laughs> แล้วมันจะรอดถึงได้ทุกวันนี้เหรอครับ พี่น้อง FC นะ และเขาก็ไม่ได้เฮ็ดคลิปเขาไม่ได้ไลฟ์สดเลยครับผมนะ รอดูครับรอดู แล้วใครจะเป็นคนเดินพาไปวันนั้นนะ กูเชื่อว่ามันต้องมีคนในพื้นที่แน่นอนนะ ที่ส่งข้อมูลให้มัน แล้ววันนั้นก็ไม่มีใคร มีอันอีผู้ช่วย ในนิทานเรื่องนี้ และก็อีหยวกไงครับ นี่คะตรงนี้ผิดไหมคะ <laughs> นี่ไงครับ โดนคนเดียวไม่พอครับ กระจอกอีเวน มึงจะอยู่ยากกว่าเก่ากว่าเดิมครับทีนี้ มึงจะอยู่ยากกว่าเก่ากว่าเดิมกูบอกไว้เลยนะ เรื่องเล่นไฮโลมึงยังไม่เคลียร์เลยนะ <laughs> มึงยังไม่เคลียร์เลยนะ มึงอย่าพลาดก็แล้วกันนะ <laughs> กูบอกไว้เลยนะเขาพูดแล้วนะ ครับอันนี้ก็สมน้ำหน้าพอแหงแล้วมึงน่ะนะ ที่เขายึดที่มึงนะอีเวนนะในนิทานเรื่องนี้นะ นะครับเขาสมน้ำหน้าไงครับกรรมเวรมีจริงไงครับ <laughs> กรรมเวรมันมีจริงครับพี่น้อง FC นะ <coughs> รอดูนะครับรอดูนะ รอดูครับนะ